สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับคลิปนี้จะให้ดูเกาะหิน ทำเอง แป๊บเดียวนะฮะไปกว่าๆที่ผมมาอยู่เนี่ยนะนี่เกาะหินนะ
ครับ เร็ว
เป็นโพฮาวาย ก้านแดง
ครับผม
เอ่อหัวใจกลมดิกนะครับมันจะมีหลายชนิดนะท่านดูเอาก็แล้วกัน
ครับ
แต่อันนี้นิยมมากเพราะว่ามันทำให้ใบเล็ก
ครับผม
เป็นไงครับตอนนี้
ก็เป็นกิ่งตอนแล้วก็เอามาเกาะหินนะครับ อาจารย์เร็วมากนะครับ
โอ้
เป็นไม้ที่น่าเล่นผมแนะนำ
อืมนะนี่เกาะหินนะ
ครับผม
นะท่านก็สังเกตแล้วกันคุณมดเกาะยังไงท่านก็ไปเรียนแบบมันมีหลายลีลานะคุณมดนะ
ใช่ใช่ใช่ครับเทคนิคแล้วแต่ละ
เออนะเดี๋ยว เออเออแล้วแต่เราไอ้นี่มาดูอีกเดี๋ยวจะพาดูเกาะหินนะครับนี่ก็เกาะหิน
คน ครับ เกาะอันนี้อันนี้น่าจะต้องขุดขึ้นได้แล้วด้วยครับเนี่ยขนาดเพราะหินมันไม่ใหญ่มาก
เออหินไม่ใหญ่มากเราก็ต้องเอารากเล็กหน่อย
ครับผม
อันนี้เป็นหินน้ำหน่อนะฮะ
ครับ
หินน้ำหน่อหินหินอยู่ตามหน้าผาภูเขาหินปูนน่ะ
ครับ
ที่สระบุรีเยอะนี่ นี่ก็เกาะเนี่ยเริ่มเลย
ครับ
เออตอนนี้ก็จะเอาไว้สร้าง
เป็นไม้ดูเล่นครับหินมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับก้อนนี้
อ่า แต่แต่ขายขายจริงนะฮะไม้ดูเล่นนะหลายตังค์อ่ะเกือบแสนนะจบต้นนี้บอกเลย นะไม้ไม้ทำเล่นๆซ้อมมือนะครับแต่ขายได้ตังค์นะครับนี่เป็น
อันนี้เป็น ไก่ครับ
นะคุณไกรยอดนิยมไม้โบราณ
ครับ
โหลากเบลอเลย
ครับผมหน้าไม้อยู่ฝั่งนู้นครับอาจารย์
นะ โอ้ไออันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังยังครับ
ไอ้รากได้แต่ว่าต้นยังไม่ได้
ใช่ผมเนี่ยมันคุมรากยากมากเลยนะครับไม้พวกเนี้ย
เพราะนั้นให้เขาเป็นแผ่นไปเลย
ใช่ให้แผ่นเป็นแผ่นเหมือนโพต้นนั้นเลยครับ
เหมือนโพอ่ะ เอานะเอาเหมือนโพไปเลย นั่นก็เกาะหินนะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูวันนี้ดูเกาะหินนะคลิปนี้ดูเกาะหิน
ครับ
นี่ก็เกาะหินเหมือนกัน
อันนี้ต้นที่เราทำคลิปรีวิวเกาะตั้งแต่ตอนแรกอาจารย์ผมยังไม่ได้มาตัดพัก
โอ้โหนะไม่น่าเชื่อเนี่ย เล็กๆก็จำได้ไหมครับท่านย้อนไปดูนะเมื่อสองปีอ่ะเกือบสองปีคุณบอนะ
ครับผม
เกือบสองปีอ่ะหินสวยด้วยต้นนี้ใครจะเอาไปสร้างต่อมาไปจีบคุณวดเลย
<laughs>
นะสร้างจบไม้แสนนะครับต้นนี้
โอ้ต้นนี้น่าจะเอาเรื่องนะอาจารย์จบ
เออต้นนี้เอาเรื่องนะเพราะว่าฐานสวยแล้ว
ครับ
ผมว่าหลักแสนเอามาต้นนี้นะครับนี่ต้นหนึ่งเกาะใหม่นะเนี่ย
ครับ
จะต้องเกาะเอ่อพอแล้วใช่ไหม
ก็ต้องแก้ไขบางจุดนิดหน่อยครับอาจารย์
ต้องแก้ไขต้องดูแล ต้องดูแลต้องดูแล ถ้าไม้กลุ่มนี้นะฮะยังยังพอคุมรากได้นะคุณมดนะ
ครับผม
อย่างอย่างต้นนี้คุมรากได้
ครับ
แต่ถ้าโพไซไกลเนี่ย
ไกลเนี่ยนะไม้
ให้เป็นแผ่นไปเลย
ไม้ลงดินนะอาจารย์บางทีเนี่ย ถ้าเป็นพวกโพโพไซไกลเนี่ยนะผมบอกให้เลย
ครับ
ถ้าเรามาเบรกรากเขาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจะหยุดโตนะ
ครับ
บางทีเขาอาจจะโตเร็วยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าเวลาเราเบรกปุ๊บ
เพราะ เออ
รากมันแตกแขนงมันเยอะมันก็ยิ่งกินเก่งกว่าเดิมอีก
เออกินเก่งเลยช่วยกันหา หนักกว่าเดิมอีก
ใช่ใช่ใช่
เพราะนั้นมีวิธีเดียวนะครับ คุณพจน์
นู่นเลี้ยงเป็นแผ่นอย่างนั้นเลยครับ
เอาเป็นแผ่นอย่างนี้เลย นี่โพไซไกลเนี่ย
เนี่ยครับ
เนี่ยเป็นแผ่นเลย
ต้นเนี้ยก็ทำคลิปตอนที่รื้อ
ใช่ใช่ใช่
จัดนะอาจารย์
ใช่ตั้งแต่เล็กๆอะครับ
เนี่ยครับ
มันมีสองต้นที่เราทำเนี่ยตั้งเขียงอ่ะอันนี้ อันนี้ยังไม่เอาไอ้ยังยังไม่ได้คัดเนี่ย
อันนี้เขียงหลอกอยู่ครับ
เออเขียงหลอกอยู่นะ
ครับ
ยังไม่เอาจริงนะ
ครับ
พอจริงโอ้โหนี่แตกสวยด้วยนะถ้าจะเอาโอ้โห
เนี่ยแตกพอดีหมดเลยจะจะเอาเป็นทรงต้นเนี่ยตรงคู่ตรงข้ามพอดีเลยเนี่ยครับ
แตกหมดเลย เออเออเออเอาเอาคู่บนเลย
ได้หมดนะครับอาจารย์
โอ้โห คู่บน นะ
พอไม้นี้กว่าจะจบเนี่ยมันใหญ่ขึ้นอีกเยอะนะอาจารย์
เออนะ
มันใหญ่ขึ้นอีกเยอะเลยแหละ
ก็เห็นโพหลักแสนไหมครับในต้นนี้แหละผมมอง นะมันมันใหญ่เกิน
มันเป็นไม้แบบเหมือนไม้เก่าแก่เลยนะอาจารย์
นะ อยู่ เออมันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะคุณมดนะถ้าฝีมือดีก็หลักแสนฝีมือหย่อนลงมาหมื่นของผมเนี่ยหลักร้อย
เนี่ยอย่างเนี้ยผมขุดขึ้นมาแล้วก็เอามาเลี้ยงในกระมังต่อก็มีครับ
อ๋อนี่ก่อหินก่อหิน ดูให้หมดเลยนะครับวันนี้ก่อหิน เดี๋ยวไปดูก่อหินอีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นไงครับ
เนี่ยครับ
อ๋อนี่หน้าไม้ฝั่งนี้นะ
ครับผม
เออนะอันนี้โพฮาวาย
อันนี้คือหินมันไม่ใหญ่มากก็จะเอาขึ้นมาเริ่มเขียงแล้วก็สร้างแล้วครับ
นะอย่างเงี้ยก็ฟอร์มฟอร์มเล็กๆจิ๋วๆนะครับเอาล่ะคุณมดเอาแค่นี้ก่อนดีกว่านะพอเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ ได้ครับ
สำหรับคนสร้างงานก่อหินนะครับขอบคุณครับคุณมดครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ